ไฟสีเขียวก็จะติดนะครับ แสดงว่าเครื่องกำลังทำความเย็นอยู่ นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ส่วนด้านในกล่องก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนทางเข้าออกก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ Dream The Freedom ครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมา DIY ห้องปรับอากาศให้กับเจ้าชาเขียวสุนัขสายพันธุ์ชิวาว่าของผมตัวนี้ สัตว์เลี้ยงของเราจะมีปัญหาในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงเมษายนนะครับ อากาศค่อนข้างร้อนมาก เราก็จะต้องแก้ปัญหาโดยการเปิดเครื่องปรับอากาศ หรือไม่ก็ต้องเปิดพัดลมให้เขาอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ โดยผมจะ DIY จากตู้เย็นที่ใช้ในรถยนต์เครื่องนี้นะครับ ตู้เย็นเครื่องนี้ใช้ในรถยนต์จะใช้รักษาอุณหภูมิเครื่องดื่มในรถยนต์เวลาที่เราจะต้องเดินทางเป็นเวลานานๆนะครับ วันนี้ผมจะเอาอุปกรณ์ของตู้เย็นที่ใช้ในรถยนต์เครื่องนี้มา DIY เป็นห้องปรับอากาศ เดี๋ยวทีนี้เราก็ไปดูอุปกรณ์แล้วก็ไปลองทำกันเลยนะครับ ว่าเราจะได้ห้องปรับอากาศให้กับสัตว์เลี้ยงของเราได้ไหมนะครับ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ผมจะเอาไปทำเป็นห้องปรับอากาศขนาดเล็กให้กับสุนัขของผมนะครับ ผมจะถอดเอาอุปกรณ์ที่อยู่ในตู้เย็นติดรถยนต์ตู้นี้นะครับ ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ทำความเย็นนะครับ ที่ผมเลือกใช้ตู้เย็นที่ใช้ในรถยนต์ก็เพราะว่าเขามีอุปกรณ์หลายอย่างมาให้เราแล้วนะครับ ตู้เย็นตู้นี้ราคาประมาณ 500 กว่าบาท ก็จะมีอุปกรณ์สำหรับทำความเย็นอยู่บริเวณนี้นะครับ รวมไปถึงสวิตช์แล้วก็ปลั๊กสายไฟเขาจะมีมาให้หมดแล้วนะครับทีนี้เราก็จะไปถอดอุปกรณ์ในตู้เย็นเครื่องนี้ออกมา แล้วก็เอาไปใส่ในกล่องโฟมกล่องนี้ เพื่อทำเป็นห้องปรับอากาศนะครับ เราสามารถเลือกให้ทำความเย็นก็ได้ หรือทำความร้อนก็ได้นะครับ เวลาช่วงฤดูร้อนเราก็ให้เครื่องทำความเย็นนะครับ เวลาที่ถึงฤดูหนาว เราก็ปรับเลื่อนสวิตช์ลงมาให้เครื่องทำความร้อน เพื่อเพิ่มอุณหภูมิให้กับสัตว์เลี้ยงของเราได้นะครับ ส่วนช่องนี้ก็เป็นช่องสำหรับเสียบสายไฟนะครับเราก็จะเสียบสายไฟ 12 โวลต์เข้าไปตรงนี้นะครับ ปลายสายก็จะเป็นหัวเสียบเพื่อเอาไปเสียบกับ ที่จุดบุหรี่ในรถยนต์หรือว่าอะแดปเตอร์ของเรานะครับ เวลาที่เราซื้ออะแดปเตอร์ ให้เลือกหัวเสียบแบบนี้นะครับ เพื่อจะให้พอดีกับหัวที่ใช้ในที่จุดบุหรี่รถยนต์แบบนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งก็ไปเสียบกับไฟฟ้าที่บ้านของเรานะครับสำหรับกล่องโฟมกล่องนี้ก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ แต่ว่าที่เห็นเป็นสีเขียวอ่อนๆนี้คือผมทาสีเพื่อให้ดูสวยงามนะครับ ทีนี้เราก็ไปถอดอุปกรณ์จากตู้เย็นย้ายมาใส่ที่กล่องโฟมกล่องนี้กันเลยนะครับ เปิดฝาครอบออกมาเราก็จะเจออุปกรณ์ทางด้านในนะครับ ก็จะมีสวิตช์ที่เลือกเย็นแล้วก็ร้อนนะครับ แล้วก็ ช่องต่อสายไฟ ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทำความเย็นนะครับ ก็จะเป็นพัดลมระบายความร้อน ตู้เย็นเครื่องนี้ใช้วิธีการทำความเย็นโดยใช้แผ่นเพลเทียหรือว่าแผ่นร้อนเย็นนะครับ ก็คือเวลาที่เราจ่ายไฟ 12 โวลต์เข้าไป แผ่นสี่เหลี่ยมที่เรียกว่าเพลเทียเนี่ยเขาก็จะทำให้เกิดความร้อนฝั่งหนึ่งแล้วก็เกิดความเย็นฝั่งหนึ่งในแผ่นเดียวกันนะครับ แผ่นเพลเทียที่ผมพูดถึงก็คือแผ่นสีขาวๆตรงนี้นะครับ ด้านบนนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมหรือว่าซิงค์กระจายความเย็นนะครับ ความเย็นก็จะออกมาตรงนี้นะครับ ส่วนด้านหลัง ซิงค์ด้านหลังตรงนี้จะระบายความร้อนนะครับ จะเป็นฝั่งที่ร้อนนะครับ ส่วนด้านหน้าตรงนี้อันเล็กๆนี่จะเป็นฝั่งที่เย็นนะครับ เวลาจ่ายไฟเข้าไปเนี่ยด้านนี้จะเย็นส่วนด้านนี้จะร้อนนะครับ ก็จะต้องมีพัดลมเพื่อดึงความร้อนออกไป ส่วนด้านที่เป็นความเย็นตรงนี้เดี๋ยวผมจะใช้พัดลม USB อันนี้เพื่อช่วยกระจายความเย็นออกไปที่กล่องโฟมที่เราจะเอาไปใช้เป็น ห้องปรับอากาศให้กับสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ ก่อนที่จะเอาไปติดตั้งเนี่ยเราจะมาลองเปิดใช้งานดูก่อนนะครับ ว่าเขาจะทำงานเป็นปกติไหมแล้วก็จะสามารถลดอุณหภูมิไปได้ขนาดไหนนะครับ โดยผมจะใช้เครื่องวัดอุณหภูมิอันนี้นะครับ ตอนนี้ผมเสียบอะแดปเตอร์ไว้กับปลั๊กไฟแล้วนะครับ แล้วก็ไปเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ เลื่อนมาที่ไฟสีเขียวนะครับ ตอนนี้ไฟติดแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องกำลังทำงานนะครับ ส่วนที่เย็นก็จะเป็นบริเวณนี้นะครับ ตอนนี้เราวัดอุณหภูมิก่อนจะได้อยู่ที่ 27.4 องศานะครับ เป็นอุณหภูมิปกติ นะครับ เดี๋ยวรอเครื่องทำงานสักแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมเปิดเครื่องไว้ประมาณ 5 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราลองไปวัดอุณหภูมิกันดูนะครับ อุณหภูมิจาก 27 องศานะครับ ตอนนี้ลดลงไปที่ 22.4 องศาแล้วนะครับ แล้วก็ลดลงถึง 16 องศาเลยนะครับ แล้วก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ บริเวณตรงนี้ค่อนข้างเย็นมากเลยนะครับ ตอนนี้เป็นฝ้าสีขาวๆเหมือนจะเป็นน้ำแข็งนะครับ แต่ว่าฝั่งนี้ร้อนนะครับ แต่ก็จะมีพัดลมช่วยระบายความร้อนออกไปนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ 6.7 องศานะครับ ก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมเปิดเครื่องไว้ประมาณ 10 นาทีนะครับ ก็ถือว่าทำความเย็นได้ค่อนข้างดีนะครับ ทีนี้เราก็จะเอาไปติดตั้งในกล่องโฟมกันนะครับ บริเวณประตูทางเข้าออกจะมีช่องว่างประมาณ 2-3 มิลนะครับ ทั้ง 4 ด้านเลยนะครับ ให้เว้นไว้แบบนี้นะครับ เพื่อเอาไว้แลกเปลี่ยนอากาศ ให้อากาศสามารถเข้าออกได้ตามช่องที่เราเว้นไว้ตรงนี้นะครับ ด้านในก็จะไม่อึดอัดนะครับ ก็จะเว้นไว้แบบนี้ทั้ง 4 ด้านเลยนะครับ ส่วนตัวพัดลมให้หันหน้าเข้าไปด้านในนะครับลมจะเป่าเข้าไปที่ซิงค์กระจายความเย็นนะครับ แล้วก็สะท้อนกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่ติดตั้งอุปกรณ์ทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลองมาเปิดเครื่องใช้งานกันนะครับ ว่าจะลดอุณหภูมิไปได้ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้หัววัดอันนี้นะครับ ก็เอาหัววัดอุณหภูมิใส่ไว้ในกล่องนี้นะครับ แล้วก็ ปิดฝาด้านบนนะครับ ทางเข้าทางออกก็จะเป็นช่องนี้นะครับ นี้อุณหภูมิอยู่ที่ 35.8 องศานะครับ เป็นอุณหภูมิทางด้านนอกนะครับ อุณหภูมิทางด้านใน ก็จะเป็นช่องที่2นะครับ ช่องนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะทิ้งไว้แบบนี้สัก 15 นาทีนะครับ แล้วก็จะมาดูตัวเลขกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้หลังจากที่ผ่านไปสัก 2-3 นาทีนะครับ อุณหภูมิก็ลดลงไปบ้างแล้วนะครับ ด้านนอกตอนนี้อยู่ที่ 36.5 องศา อุณหภูมิด้านในกล่องก็จะอยู่ที่ 32.9 องศานะครับ ตอนนี้หลังจากที่ผมเปิดเครื่องทิ้งเอาไว้ประมาณ 15 นาทีนะครับ อุณหภูมิก็ลดลงค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 27.2 องศานะครับ เป็นอุณหภูมิภายในกล่องนะครับ ส่วนอุณหภูมิด้านนอกปกติอยู่ที่ 36.3 องศานะครับ ผมต้องการอุณหภูมิแค่ 27 องศานะครับ ถ้าอุณหภูมิต่ำกว่า 27 องศา ผมจะให้เครื่องตัดการทำงาน โดยใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ ก็จะกลับมาทำงานใหม่ เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น มากกว่า 27 องศาแล้วนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ด้านในก็ค่อนข้างเย็นนะครับ ก็ถือว่าเครื่องทำงานได้ผลดีเลยนะครับ อุณหภูมิลดลงไปค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 26.8 เมื่อเทียบกับอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 36.4 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบการทำงานนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระบบทำความเย็นจากตู้เย็นติดรถยนต์นะครับ ที่ผมถอดเอาออกมาจากตู้เย็นติดรถยนต์ แล้วก็เอามาติดที่กล่องโฟมกล่องนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ สำหรับเลือกว่าเราจะให้ทำความเย็นหรือทำความร้อนนะครับ เวลาเราเปิดไปแบบนี้ ไฟสีเขียวก็จะติดขึ้นนะครับ แสดงว่าเครื่องกำลังทำความเย็นอยู่ เวลาที่เรา สับสวิตช์ลงมาข้างล่างไฟสีแดงติดแบบนี้ แสดงว่าเครื่องกำลังทำความร้อนนะครับ เปลี่ยนจากระบบทำความเย็นเป็นทำความร้อนนะครับ เราก็จะใช้ในช่วงหน้าหนาวนะครับ สัตว์เลี้ยงของเราก็จะได้รับความอบอุ่นจากระบบการทำความร้อนของตู้เย็นนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงฤดูร้อนแบบนี้เราก็สั่งให้เครื่อง ทำความเย็นนะครับ สำหรับกล่องที่มีตัวเลขขึ้นตรงนี้เป็นกล่องควบคุมอุณหภูมินะครับผมตั้งกล่องนี้ให้ควบคุมอุณหภูมิอยู่ที่ 26.9 องศา แล้วให้ตัดการทำงานของระบบนะครับ พัดลมจะยังคงหมุนอยู่ แต่ว่าระบบการทำความเย็นตรงนี้จะหยุดทำงาน เพื่อให้เครื่องได้พักแล้วก็เพื่อไม่ให้ความเย็นมากเกินไปนะครับ ผมตั้งไว้ที่ 26.9 องศานะครับ ถ้าอุณหภูมิลดลงไปถึง 26.9 องศา เครื่องจะตัดการทำงานนะครับ แต่พออุณหภูมิกลับมาที่27 องศาเมื่อไหร่ เครื่องก็จะเปิดให้ระบบทำความเย็นทำงานเหมือนเดิมนะครับ กล่องนี้ก็จะทำหน้าที่ควบคุมอุณหภูมิ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับว่าเครื่องจะตัดการทำงานไหม ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 29.5 องศานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำฉีดไปที่ตัววัดอุณหภูมิอันนี้นะครับ เพื่อให้อุณหภูมิลดลงนะครับ จะสังเกตว่าอุณหภูมิจะลดลงเรื่อยๆนะครับ ตัวเลขจะถอยลงเรื่อยๆ ตอนนี้เหลือที่ 28.4.3.2 ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ อุณหภูมิลดลงที่ 26.9 เมื่อไหร่ ไฟสีแดงตรงนี้จะดับลงนะครับแสดงว่าเครื่องตัดการทำงานแล้ว จะสังเกตว่าไฟตรงนี้ดับลงแล้วนะครับไฟสีแดงๆตรงนี้ตอนนี้อุณหภูมิลดลงไปที่ 26 กว่าๆแล้วนะครับเครื่องจะตัดการทำงานระบบการทำความเย็นจะหยุดทำงานนะครับแต่ว่าพัดลมจะยังคงหมุนอยู่นะครับ ทีนี้เราลองมาทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ ดูตัวเลขตรงนี้จะ 26 องศานะครับ ตอนนี้ระบบทำความเย็นตัดการทำงานอยู่นะครับเพราะว่าอุณหภูมิลดลงมากกว่า 26.9 องศานะครับตอนนี้อยู่ที่ 25.9 เดี๋ยวผมจะลองทำให้อุณหภูมิสูงขึ้น สังเกตที่ไฟตรงนี้นะครับถ้าอุณหภูมิสูงเกินกว่า 26.9 องศาไฟตรงนี้จะติดขึ้นมาแสดงว่าระบบทำความเย็นถูกเปิดใช้งานนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ตอนนี้ตัวเลขวิ่งขึ้นไปแล้วนะครับ พออุณหภูมิสูงเกิน 26.9 องศาไฟสีแดงนี้ก็จะติดขึ้นมาแสดงว่าระบบทำความเย็นถูกเปิดใช้งานนะครับแต่เวลาที่อุณหภูมิลดลงมากกว่า 26.9 องศาไฟตรงนี้จะดับนะครับแสดงว่าระบบทำความเย็นจะถูกตัดการทำงานก็จะใช้เพื่อควบคุมอุณหภูมิด้านในกล่องนะครับ สำหรับการตั้งค่ากล่องควบคุมอุณหภูมิเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงในคลิปถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่ากล่องควบคุมอุณหภูมินี้นะครับนี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ส่วนด้านในกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ฝาก็ปิดลงไปเหมือนเดิมนะครับส่วนทางเข้าออกก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ สัตว์เลี้ยงของเราก็จะอยู่ในกล่องนี้นะครับ แต่ว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราต้องฝึกเขาก่อนนะครับ ให้เขาคุ้นเคยกับที่นอนใหม่ของเขานะครับอาจจะต้องใช้เวลาสักอาทิตย์2อาทิตย์นะครับเพื่อให้เขาปรับตัวให้เข้ากับที่นอนใหม่ของเขาได้ ส่วนเจ้าชาเขียวของผมตัวนี้ก็ ฝึกให้อยู่ในนี้ได้สักอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็ปรับตัวเข้ากับที่นอนใหม่ของเขาได้แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเขาก็นอนสบายมากขึ้นนะครับเพราะว่าด้านในนี้ก็จะเย็นสบายนะครับ ถ้า โดยปกติแล้วสัตว์เลี้ยงก็จะต้องใช้เวลาปรับตัวสักอาทิตย์2อาทิตย์นะครับให้เขาคุ้นเคยกับที่นอนใหม่ของเขาเดี๋ยวเขาก็จะเข้ามาเองนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับห้องปรับอากาศสำหรับสัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆตัวนี้นะครับก็ใช้งานได้ดีมากเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเจ้าชาเขียวตัวนี้เนี่ยชอบมากเลยนะครับ เวลาที่อากาศร้อนๆก็จะวิ่งเข้าไปเองเลยนะครับ ก็ลองไปทำใช้กันดูนะครับใครที่มีสัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆแบบนี้แล้วก็กำลังหาวิธีทำให้เขาอยู่แบบสบายๆก็ลองเอาวิธีของผมไปประยุกต์ใช้ได้นะครับสำหรับวันนี้ผม Dream The freedom ก็ต้องขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ